เอาละครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับบาร์ซ่า CH เช่นเดิมนะฮะหลังจากที่ห่างหายกันไปสัก สองสามวัน วันนี้ผมกลับมานะครับ
ยอดคนถือกระบี่ยาวสามฟุตสร้าง
เมื่อเข้าใจหลักเกณฑ์
เรามีอีเกีย
ย่อมช่วยเหลือ
พิษของแม่ทัพกวนนี้ต้องขูดกระดูกรักษา
กับฮัวโตแล้วนะ เริ่มแรกไม่ต้องอะไรเลย เราจะรี รีเพื่อไปขั้นสูงสุดแล้วครับทุกคน เฮ้ย เดี๋ยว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 อืม อืม รีเรารีบอลอย่างเดียว เรารีไปเลยท่านผู้ชมผมบอกเลยไม่ต้องห่วงไม่ต้องอะไรทั้งสิ้น ผมรีนะผมไม่ห่วง ไป รีให้หมด ผมจะรีให้หมดเลย มา
ยอดคนถือกระบี่ยาวสามฟุตสร้างผลงานใหญ่
จริงเหมือนดังเท็จซับซ้อนสับสน
เราจะไปให้สุด เราจะไปให้สุด มา หนึ่งขั้นหนึ่งแล้ว เวลไป กดไปเลยท่านผู้ชมไม่ต้องห่วงนะครับ ขึ้นมาขั้นสอง สองขั้น ไป ไป ไปอีก ไปเรื่อยๆทุกคน ผมบอกเลย ผมมาเพื่อเกมนี้โดยเฉพาะ
<laughs> รอรับคำสาปจากข้าซะ
อืม สี่สิบแล้ว อืม สี่ขั้นแล้วท่านผู้ชม
เมื่อเข้าใจหลักเกณฑ์
มานี่กันต่อ
สวรรค์เที่ยงธรรม มนุษย์ต้องมีกฎเกณฑ์
หัวโต หัวโต ท่านผู้ชม หัวโต ตัวนี้ก็เป็นหมอนะฮะ ตำแหน่งก็คือหมอฮิว ฮิวอย่างเดียวเลย <coughs> ขอโทษนะท่านผู้ชม ผม ยังไงผมก็ฝากกดเยอะๆครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ เสียงก็จะแหบๆแห้งๆหน่อย ผมไม่รู้นะว่าใครคนบ้างแต่ผมกดแบบหนัก กดแบบรวดเร็วนะคุณผู้ชม ของมันไป อ้าวเลเวลสี่ห้าแล้วครับ อันนี้ผมยัดอย่างเดียวเลยนะผู้ชม นะครับเราก็พัฒนาไปต่อ เปิดใช้ เปิดใช้ไปให้หมด เราพัฒนากันอย่างเดียว เราพัฒนาไป ตอนนี้ครับเซิร์ฟเวอร์ผมเนี่ยเขา คะแนนไปไกลมากนะ ใส่ไปเรื่อยๆดีแล้ว
สวรรค์เที่ยงธรรม
รวมพลังร่วมต้าน พิชิตโจรชั่วโจโฉ รวมพลังร่วมต้าน
โอ้ย
จริงเหมือนดังเท็จ ซับซ้อนสับสน
ไปแล้วครับ เปิดใช้อย่างเดียวเลยจังหวะนี้ คือผมยังไม่มีตัวทองเลยนะท่านผู้ชม ผมก็อยากมีกับเขามั่งนะ
ร่วมมือเล่าปี่ต้านโจโฉนั่นคือสิ่งที่ถูกต้อง ร่วมมือเล่าปี่ต้านโจโฉ
ก่อนนะครับตอนนี้ผมก็พัฒนา
นั่นคือสิ่งที่ถูกต้อง
อย่างเดียว
<laughs> รอรับคำสาปจากข้าซะ
ลงที่สี่สอง
เมื่อเข้าใจหลักเกณฑ์
สี่สองสี่สอง
เตียวหุยชายเยี่ยนอยู่นี่ อย่าหดหัวบุกเข้าเตียวหุยชายเยี่ยนอยู่
ยอดคนถือกระบี่ยาวสามฟุต
ทีนี้
สร้างผลงานใหญ่
เมื่อเข้าใจหลักเกณฑ์ย่อมช่วยเหลือใต้ละ
การช่วยคนหนึ่ง
ร่วมมือ
เมื่อเข้าใจ
ตายด้วยดาบของข้า
ฮะลิโป้ ฮะลิโป้
รวมพลัง
จริงเหมือนดังเท็จซับซ้อนสับสน
อืม
ตายด้วยดาบของข้าคือเกียรติของเจ้าแล้ว
รวมพลังร่วมต้านพิชิตโจรชั่วโจโฉ
เปลี่ยนดีกว่า
<laughs> รอรับคำสาปจากข้าซะ
สวรรค์เที่ยงธรรม มนุษย์ต้องมีกฎเกณฑ์ กองทัพ
เปลี่ยนไปก่อนลิโป้ทีเดียว
พิษของแม่ทัพกวนนี้
กังตังกับฮั่นจกต้องพึ่งพากันเหมือนน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า
เข้าไป ไม่มีเงินก็ คลาสสิกไว้ก่อน ผมสกัดอย่างเดียวจังหวะนี้ ขั้นห้าแล้ว ขั้นหกแล้ว ขั้นเจ็ด ขั้นแปด
ร่วมมือเล่าปีต้านโจโฉนั่นคือสิ่งที่ถูกต้อง
บัณฑิตคิดดีย่อมเป็นสุขคนชั่วคิดร้ายย่อมเป็นทุกข์
ครับเปิดใช้โอเคไปเลย แต่มันเพิ่มขึ้นมาอีก ไม่เกี่ยว
ยอดคนถือกระบี่ยาวสามฟุตสร้างผลงานใหญ่
เงินผมก็หายไปแล้ววะนี่ทุกคนมา
สิ่งที่ข้าขาด
เราจะมาเปิดกันดีมาคุณผู้ชม
มีเพียงเวลาเท่านั้น
มีเพียงความดีที่จะสยบ
ในเมื่อไม่สามารถเคืองแค้นตนเอง
อย่าเลิก
ผู้ที่ชนะตนเองได้จึงชนะคนอื่นได้
คือตอนนี้ผมอยากได้ตัวอะไรดีวะเนี่ย
บางผู้ที่
จดจำไว้
ในเมื่อไม่สามารถเคือง
อย่าเลิกกระทำเพียงเพราะความดีนั้นน้อย
ในเมื่อไม่สามารถเคืองแค้นตนเอง
นี่ครับท่านผู้ชม หกพัน
เช่นนั้น
เราจะได้หรือเปล่า
ก็ย่อมต้องแค้นคนอื่นเป็นธรรมดา
เราได้แค่สี่ร้อย โอ้โห ตัวจะออกใช่ไหมครับผม ผมว่าเรทมันยาก ว่าแล้ว ตอนนี้เราคะแนนเราก็แค่ สองกว่า เราจะมาลองหัวกันนะท่านผู้ชม อืมไม่ค่อยน่าจะไหว งั้นเราหัวกับคนนี้ก่อนดีกว่าท่านผู้ชม เลี้ยวโหไป
ข่มขวัญเซียวเหยาจิ้น
ตรงนี้เขาเปิดมา
เต๋าพิศวง
ตรงนี้สาธิตเข้าไปครับ
ตายซะเถอะพวกชั้นต่ำ
สาธิต ไปสองแสน damage
รวมพลังร่วมใจ
โบจก skill เข้าไปห้าแสน
เตรียมตัวตายซะ
damage
ปฏิบัติการลมกรด
ตอนนี้ตุ๊บตับตุ๊บตับ
โคชสารประทะ
ผมเหมือนจะไม่ไหวท่านผู้ชม
รุ่งขาวทะลวงตะวัน
เฮ้ย อย่า
สั่นฟ้าสถานดิน
ยังไงนะจังหวะนี้ยังไง
หลิวอ่อนโน้มตามลม
อือหือ
หมอเทวดารักษา
อือหือ สาเข้าไปก่อน
ปัดทานวารี
เขาสะพานวารีกลับมา
หงร้องก้าวฟ้า
หมื่นไม่อาจต้าน
กรงเล็บมังกรเทพ
จังหวะนี้ ครับ
โทสะฟาดฟันใต้ล่า
ไม่ติดสตันด้วยครับหมอฮิวจังหวะนี้ ได้รักษาจาก skill พิเศษ
สั่นฟ้าสถานดิน
ผมยังแข็งอยู่นะ เตียวหุยเราไปแล้ว
โคชสารประทะ
เปิด skill พิเศษมันหนึ่งแสน
ปัดทานวารี
หนึ่งหมื่น damage เราสะพานข้ามวารีไปสามแสนสี่หมื่น damage heal ไปอีกแสนหนึ่ง
บุกตามเข้ามา
เพศเซียนญาติช่วยเหลือ
อีเกียงอีเกียงฉาพิษเข้าไปหนึ่งแสนเจ็ดหมื่น damage ครับ critical ไปหนึ่งแสน
เตรียมตัวตายซะ
ปฏิบัติการลมกรด
ตัวหลักเรายังยืนอยู่ตัวหลักเราแข็งจัง
ปัดทานวารี รุ่งขาวทะลวงตะวัน
เราจะไปกันต่อท่านผู้ชม
สั่นฟ้าสถานดิน
ซุ่ม เขาเขาลบหลีกได้
วิชาแพทย์ชิงหลัง
หมอฮิว ยังยื้อได้อยู่ไหมอีเกียงอีเกียง
รวมพลังร่วมใจ
ยื้อไว้
หงร้องก้าวฟ้า
โทสะฟาดฟันใต้ล่า
อืมลบหลีกได้ หัวโตฮิวไปจังหวะนี้นะครับ
หญิงงามกลียุค
เราได้รักษามาอีกแล้วจังหวะนี้ยังไง skill ไปเขาเหลือสองตัว
สั่นฟ้าสถานดิน
โอ้โหตัว damage ผมยังอยู่
ปัดทานวารี
สะพานวารีจังหวะนี้ปิดฉากได้ไหมไม่ได้
เพศเซียนญาติช่วยเหลือ
อีเกียงอีเกียงสาพิษไป เรียบร้อยครับโอ้โห ลุ้นไหมท่านผู้ชม ผมโคตรลุ้นเลย อือหือ ก็อันดับหนึ่งของเซิร์ฟตอนนี้นะผมจะพาไปดูคะแนน ดูทุกคน ยี่สิบเอ็ด เอ็ม เข้าไปแล้วครับ แล้วอย่างนี้ใครจะไปตามทันท่านผู้ชมอันดับสามก็ สิบสอง เอ็ม แล้ว หืม อันดับสิบผมว่าผมต้องอีกยาวไกลท่านผู้ชม คะแนนเขาไปกันเร็วไม่ไหว ก็ ก็ ตัวผมก็มีเท่านี้นะท่านผู้ชม ผมยังต้องทำต่อเรื่อยๆ แล้วก็วันนี้ก็พอเท่านี้ก่อนนะครับ เราก็ได้ฮัวโตกับอี อีเกียงมาสองเพิ่มใหม่สองตัว แต่คะแนนเรายังน้อยอยู่ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กันด้วยนะฮะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี หน้านี้เราต้องไป top ห้าสิบของเซิร์ฟให้ได้ ก็วันนี้ก็ สวัสดีครับ